ค่ะนะคะ ตอนนี้ดิฉันก็ กำลังอยู่กับฟอร์แฟมแล้วก็อยากจะให้ฟอร์แฟมนะคะได้ ฝากแนวคิดข้อคิดในการ สาวหลอกเลี้ยงไหม ให้กับผู้ชม เชิญฟอร์แฟมค่ะ
ก็อยากจะให้ วัดอนุรักษ์วัฒนธรรมอีสานของเขาเพราะว่าในบ้านสองคอนนี้ บ่มีไผเลี้ยงเด้อมีแต่ผมกับแม่ยายหนมมีแค่สองคนแค่นี้
อ๋อฟอร์แฟมบอกว่าอยากจะให้ เยาวชนคนรุ่นหลังและคนทั่วไปได้เลี้ยงหม่อนปลูกหม่อนเลี้ยงไหมนะคะ เพราะว่าบ้านสองคอนก็ยังมีแค่สองครัวเรือนเท่านั้นที่เลี้ยงค่ะนี่ก็คือหนึ่งวิถีชีวิตนะคะของลูกหลานชาวบ้านสองคอนแล้วก็เป็นหนึ่งในทีมอีเกียฟิล์มของเรานะคะ ได้ปลูกหม่อนเลี้ยงไหม แล้วก็สร้างรายได้ให้กับตัวเองจนมีวันนี้ค่ะ